มาแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เขาได้เสื้อเห็ด ได้เห็ดเห็ดไข่นี่เห็ดไข่เถ่านี่สิมาเพาะพันธุ์ โดยการ นี่ เขาก็มีต้นยางนะครับปลูกไว้ ปลูกไว้ก็หลายปีแล้วล่ะ ก็สิมาเห็ดฝังไว้ นี่โรยโรยเลย โรยเลยเราก็ฝังไว้เลย เสื้อเห็ดเอาดินกลบไว้อย่างดีบ่ให้มันตาย อืมแล้วก็ใส่ไว้หลายๆต้น นี่ เพราะว่าเขามีป่ายางเขาปลูกไว้สามปีแล้ว ต้นยางนาของเรา เอ้ยพ่อเห็ดเห็นยังเนี่ย น่ะ โอ้ปีหน้าเป็นเห็ดกินได้แท้ รออีกสักปีหนึ่งปีนี้ก็จอบอยู่ เนี่ยเขาขวดลงไป แน่เจอรากมันตั้งแต่ดีมากเลยเนี่ย เจอราก เราก็โรยเลยโรยเชื้อเห็ด เห็ดเถาอ่ะล่ะมันจะมีเชื้ออย่างมากไหม เพราะว่าเห็ดมันขยายพันธุ์โดยการ อ่าโดยสปอร์ มันเถาแล้วมันก็มีสปอร์เข้ากับ ฝังกลบไว้ นะ เห็ดไข่เห็ดละโงกไก่บด แล้วก็ไปต้นต่อไปต้นนี้ง่ายๆเข้ากับ เห็ดเลย นี่ ขุดลงไป เบาๆ เห็นรากมันแล้วนี่ นี่มีราก เจอรากของต้นยางสิดีมากๆเลยเข้ากับห้วยเชือกเห็ดเลย ไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็ดินกบไว้ บ่ให้มันเชื้อมันตาย มันก็จะแพร่พันธุ์ ก็ น้ำ เขาก็ขวดขวดเบาๆมันก็มีหากไฟหางอย่างถ้าเขามาเจอหากไงมันน่ะแต่นี่หากมัน มีรากมีอะไรอยู่แล้วก็ โรยเลย เดี๋ยวมันกระจายไปเอง ฝังไว้บ่ให้ เชื้อมันตาย อย่างนี้ทำอย่างนี้ ตอนนี้เอาฝังเลย เนี่ยมันเริ่มมีเห็ดเริ่มมีเห็ดอย่างอื่นแล้ว แต่ว่าเห็ดละโงกกับเห็ดไข่ห้องมันเกิด นี่มีหัก มีราก ใส่เลย มากมาย เห็ดธรรมชาติ แล้วดูอีก ต้นนี้ง่ายๆนี่อ้าวไม่แสงแดดต้องถึงนี่ เอาต้นนี้เลย อืม เริ่มมีเห็ดละ เห็ดเห็ดมั้งนี่แก เป็นเห็ดค่อยนั่นแหละ นี่รากเยอะแยะเลย เอาใส่ตัวนี้ก็เห็นหมดเลย เชื้อเห็ดธรรมชาติ เห็ดไข่พี่น้อง ให้เขา เกิดแล้วก็แพร่พันธุ์ ปลูกไว้ นี่ เราก็ต้องปลูกเขา